ว้าว พามาชมทุ่งนายามเย็นเจ้า นี่ ตัวไถอยู่เลย วันนี้ปั่น ปั่นแล้วก็หยอดแล้วเรียบร้อยนะคะ คุมหญ้าตัวเจ้าบ้านหญ้าขึ้นเปียกก็ได้กินข้าวแน่ คิดว่าลอกนี้จะปลูกข้าวดำ ลอกนี้จะปลูกข้าวเจ้า แล้วลอกปุ้นจะปลูกข้าวเหนียว เอ้ยเป็นว่าคือคนมาหยอดปลูกข้าวเจ้าเหี่ยวหมด ได้ปลูกข้าวเหนียวได้ปลูกข้าวดำสักกำ เออ ดีเนาะ นี่ค่ะทุ่งนาของเรา สวยไหมคะ เพิ่งเสร็จเมื่อวานเองจ้าสดสดหมาดหมาด แล้วนี่ก็หน้าดินด้วยนะเจ้า หน้าดินนาน่ะนี่นะ สุดยอดเลยเดี๋ยววัดนี่นะ ปลูกของนี่สุดยอดเลย ดินดีๆทั้งนั้นน่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ ทุ่งนาของเรา เห็นไหมคะสวยไหม เหลือคันนาอยู่อันเดียว ว้าวเดี๋ยวดูนก นกอยู่พุ่นนะ โอ้ยวันนี้มีสองตัวนกสีส้ม นกปีกสีส้มปื้นสีดำ มีสองตัว แต่ตัวอื่นหายหมด นี่ มาเดินเล่นทุ่งนายามเย็นเจ้า เดี๋ยวจะไปปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์พุ่นนะ ลำใหญ่ใหญ่ ตัดละไว้ฮะนะ เดี๋ยวฝนจะตกนะคะนะมาละ คืมมาแล้วฝน คืมมาแล้วเจ้า มาดูทุ่งนายามเย็นของเรานะคะสวยไหม นี่ ทำเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเมื่อวานนี้เองวันนี้ปลูกข้าวแล้วเรียบร้อยดูแปลงสวยไหม เมื่อวานไถวันนี้ หว่าน เรียบร้อย เขาเรียกอะไรอะหว่านเออ เมื่อวานไถวันนี้เออ พรวนนี่ ตีให้มันละเอียดแล้วก็ สวยไหมคะ ตีให้มันละเอียดแล้วก็ หยอดข้าวเลยค่ะ เรียบร้อยสวยมาก เดี๋ยวไปปลูกไอ้นี่ต่อ ปลูก โน่น ปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์มีสี่ก่อเลอเบอร์เธอเลย เดี๋ยวจะขยายรอบซ่านี่ ขยายรอบนี่ เอาแซมจะไข่นี่แหละ มาเจ้ามาเจ้ามาแอวตรงนาด้วยกันเจ้า งามก็เจ้า เสร็จหมัดมาเจ้า โอ้ย เรียบร้อย